ถึงแล้วค่ะ บ่อนรกเลือดนะคะ อันนี้บ่อสีแดงเป็นสีเลือดนะเองเขาเรียกว่าบ่อเลือดนะคะ มีเสียงแบบน้ำพุร้อนผุดๆเลยอะแพนมา อากาศเย็นสบายแล้วตอนนี้ก็อยู่ในบ่อนรกมันก็จะแบบอุ่นๆหน่อย สวยมากเลยอะ
โอ้อันนี้บ่อสีฟ้า
ไม่งั้นถ้าใครเก็บมุมสูงถ่ายวิวคลิปจากข้างบนก็ได้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เห็นบ่อเยอะตั้งแต่มันไม่
นี่คือบ่อสีฟ้าหรือบ่อมรกตไหมอะไม่รู้
เป็นสีฟ้า มีควันขึ้นเยอะแยะเลย
เล่นไป
อากาศดีมากเย็นสบาย
ด้านหลังมีต้นไม้เยอะแยะเลย
อ๋อพวกแต่หน้าจอนี่คือมันถ่ายเลย